ขอนแก่นจัดเสวนาสานพลังต่อต้านข่าวลวง เมื่อวันที่ 29 เมษายน 2567 เวลา 9:30 น.ณ ห้องประชุมธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยสภาองค์กรผู้บริโภค สมาคมผู้บริโภค สมาคมสื่อมวลชนจังหวัดขอนแก่น ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคีเครือข่าย ภาครัฐและเอกชน โดยมีนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานเปิดการเสวนา การจัดเสวนาในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อรับเรื่องร้องเรียนเรื่องการถูกหลอกลวงจากเครือข่ายและประชาชน เพื่อนำไปสู่การตรวจสอบและส่งต่อให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือ ชี้เป้าเฝ้าระวังส่งต่อ สร้างกลไกความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐเอกชน ประชาสังคม เพื่อร่วมกันตรวจสอบข่าวลวง เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเหยื่อที่ถูกหลอกลวง พร้อมกับให้ความรู้เพื่อป้องกันการถูกหลอกลวง เพื่อนำข้อมูลเชิงนโยบาย เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาถูกหลอกลวงในทุกรูปแบบ หลังจากนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเปิดการเสวนา ได้รับฟังการปาฐกถาเรื่องทำไมต้องใช้ปัญญาร่วมหมู่สู้ข่าวลวง โดยคุณสุพิญญากลางนรงค์ผู้ก่อตั้งโคแฟกไทยแลนด์ ต่อด้วยการเสวนาแลกเปลี่ยนบทบาทและภาคีเครือข่ายในการร่วมสานพลังต่อต้านข่าวลวงจังหวัดขอนแก่น โดยภาคีเครือข่ายทุกองค์กรดำเนินรายการโดยคุณกมลหอมกลิ่น ผู้ประสานงานโคแฟกอีสานและร่วมลงนามจับมือเป็นภาคีเครือข่ายต่อต้านข่าวลวง พร้อมเปิดศูนย์ต่อต้านข่าวลวงจังหวัดขอนแก่น Khonkaen Anti Fake News Center ขอขอบคุณดร.ทรงธรรมปินโตผู้อำนวยการอาวุโส ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือและผู้เกี่ยวข้องทุกท่านทุกฝ่าย ที่อำนวยความสะดวกและสนับสนุนอาคารสถานที่เพื่อความสำเร็จของการจัดเสวนาในครั้งนี้ ธงชัยกุศลากร สำนักข่าวแม็คโปรรายงาน